สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวมดอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวมดก็มาโคกมาป่าอีกแล้วพี่น้อง มาป่าหน่อไม้กะซะอีกแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าสาวมดสิได้หรือบ่จ้า แต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวมดแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้สาวมดแหน่ ได้บ่ได้เฮาก็สิหาคือเก่าเนาะ คลิปอาจจะบ่ยาวจ้า เพราะว่าหน่อไม้กะซะก็ยังบ่มีพี่น้อง แต่สาวมดก็สิพยายามหาให้ได้หลายๆ เนาะ ไปหาหน่อไม้กะซะนำสาวมดกันจ้า ตามกันไปเลยจ้า ป๊าด แหนงแรกจ้า บวบๆ นะพี่น้อง มันแก่แล้ว บ่ต้องเอาสูงยาวหลาย เบิ่ง หน่อไม้กะซะ โอ้ย นี่ก็แหนงน้อยมัน โอ้ย มีหางมดแดงพร้อม โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ขาด แหนงน้อยมันจ้ะพี่น้อง เอ๊ะ หนาม หน่อไม้กะซะสิหนามหลายจ้ะ เอา ตับกัน โพดโพ หนามหลายหลาย นี่จ้ะ หักเอา หักเอา คือเฮาอันเบิ่งไว้นี่แหละ เอ๊ะ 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 หนาม เอาไปต้มกินจ้า โอ้ย ได้แต่ปลาย หนาม โพดหนาม ผู้ใดฟังผู้ดี พี่น้องเอ้ย ล่าสุด เกิบสาวมดขาด บ่ได้หาหน่อไม้ซ้ำ โอ้ย คนอีหยังคือสิมาขี้ซวยแท้เนาะ เงินกะเบิด เกิบกะขาด จะเอาเงินใส่ไปซื้อเกิบเพิ่น หน่อไม้กะพัดแฮงบ่มี ดับ หน่อไม้นี่ก็ดำดำ เอ้ย ไปใส่แล้ว หล่นลงไปแล้ว ว้าย คนแฮงมาขี้ซวย ขี้ซวย พี่น้องเอ้ย ว่าสิเมือกะพ้อหน่อไม้อีก เกิบก็ขาดแล้ว สิไปเลาะหาทางมันแปนพุ้นตั๊ว แหนงน้อยจ้ะ เก็บเอาเบิด อ๋อ พี่น้อง โอ้ย แหนง อันนี้ก็แหนงหนึ่งจ้ะพี่น้อง สอกมือเขาหลุดเป็นอันหนามปากโลด อื้อหือ นี่จ้า โอ้ย พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้แบบบ่ได้ใส่เกิบเด้อ สาวมดเมื่อยหลาย สีขาว โอ้ย ใหญ่ขนาดแหนงนี่ โอ้ แหนงหน่อไม้กะซะจ้ะพี่น้อง สองแหนง กับแหนงน้อยมัน พี่น้อง หน่อไม้ก็ได้บ่หลายจ้ามื้อนี้ โคตรซวย ซวย มื้อนี้ซวยของสาวมด เบิดอารมณ์ฮอดสิหาพี่น้อง เกิบกะขาด งูกะเจอพี่น้อง มื้อนี้สาวมดขอบ่หาดีกว่าจ้า รู้สึกว่ามันสิมีแต่แนวบ่ดีบ่ดีพี่น้อง เกิบกะขาด หน่อไม้กะมีอยู่ แต่ว่าสาวมดย่างบ่ได้พี่น้อง เฮาต้องมีเกิบนะ เฮามาเข้าป่าหน่อไม้จ้า มื้อนี้สาวมดก็สิขอจากกันนำคลิปหาหน่อไม้จ้า จั่งใดก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวมดแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่ คลิปนี้โคตรซวยเด้อพี่น้อง สาวมดบ่มีคำสิเว้าจ้า มื้อนี้สาวมดก็ขอจากกันแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ